เดี๋ยวแม่ไปหาน้ำแข็งมา ประคบ
อะไร
เลือดกำเดาไหลเยอะเลยอ่ะ โห เยอะมากคือ คือพอ
ไอ้วิดีโอทำไม
ก็ลงคลิปไง
น่ะ
เลือดกำเดาไหลเออวีด้าทำไมพอพอวีด้าหยุดเช็ดแล้วมันไหลลงมาเลยอะ
ก็ให้มันออกมาไง
ถ้าประคบตรงไหน
ประคบน่าจะเป็น จมูกตรงข้างที่มันแบบไหลอะค่ะ เพราะหนูเหมือนเคยเลือดกำเดาไหลแล้วยิ้มใหม่เอาน้ำแข็งมาประคบ
นั่งสินั่งสิ
ทำไมต้อง
นั่ง
หนูเคยเลือดกำเดาไหลหลายรอบแล้วอะเพราะว่าหนูชอบไปแค่
ทำ อ้าว
นี่
อ้าวเย็นไปอ่ะ
วิ
ยังไหลอยู่ รู้จักไหม
ทำไมต้องเป็นผ้าเช็ดหน้าหนูด้วยอ่ะ
ก็เดี๋ยวล้างออก แล้วจะเอาอะไรอะผ้าคีริ้วอะ
อันนี้เป็นอันที่หนูชอบ
<laughs>
ไม่เป็นไรก็ซักออก
ก็ซักได้ มันเป็นผ้า
หนูอยากงานแม่
เอาทิชชู่รองไว้นะ
เลือดกำเดาไหลเยอะดิ ตอนแรกก็ไหลนะ ตอนอยู่ชั้นสามมาไหลอะ
แล้วโดนไหลป่ะเลอะไหลป่ะ
เอิมเลอะแค่เสื้อนั่นแหละค่ะ
ก็เล่น ไอแพด เยอะอ่ะเดี๋ยวห้ามเล่นแล้วนะ
ตอนอยู่ชั้นสามไม่ได้เล่น
ม่าบอก
ตอนอยู่ชั้นสามเล่นอย่างอื่น
ไม่วันนี้เล่นทั้งวันเลยอ่ะ เล่นเกินไปไง
อ้าว
บ๊ายบายค่ะ